สวัสดีค่ะ พบกับ Prami Liveแม่บ้านไทยใน UK นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทักทายกันที่สวนหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ เห็นอะไรไหมคะ อันนี้นี่คือดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆเลย ในที่สวนนะคะ มีอยู่2ต้นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวมี่จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าเขาสวยแค่ไหนนะคะ ดูสิคะนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะสวัสดีค่ะ พบกับ Prami Liveแม่บ้านไทยใน UK นะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นนะคะว่าสวยเหมือนกันหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ปีนี้รู้สึกว่าดอกนี้จะขึ้นช้ากว่าปีที่แล้วนะคะ ปกติตอนที่มี่ถ่ายคลิปเนาะครั้งที่แล้วที่วันที่เดือนมิถุนายนก็คือวันที่3ที่มี่เคยลงคลิป ดอกนี้จะบานเต็มต้นหมดเลยนะ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าดอกเขาจะบานช้ากว่าปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าดอกชนิดนี้แบบว่าเต็มต้นหมดเลยบานแล้วนะคะ ดูต้นใหญ่มากๆ ต้นใหญ่ดอกดกมากๆเลยเต็มต้นเลยนะคะ ไม่เคยเห็นพี่ๆที่ทำ YouTube นะคะ เห็นบางช่องเขาบอกว่าต้นเนี้ยเอาไปทำชาดื่มได้ ไม่ทราบไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าดอกเขาจะหอมอ่อนๆสีชมพูนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเนาะ นี่เห็นไหม สีชมพูอ่อนๆสวยมากๆเลยค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมี่จะต้องเซิร์ชดูว่ามันมีชื่อว่าดอกอะไรนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนรู้จักชื่อดอกชนิดนี้นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ ช่วยคอมเมนต์บอกมี่ด้วยแล้วกันนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ในสวนนี้มีอยู่2ต้นนะคะ มีต้นนี้นะคะ ต้นนี้แล้วก็อยู่ฝั่งทางด้านนู้นอีกต้นหนึ่งนะคะ นู้นอีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะ นี่เมื่อก่อนมี่จะนั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะดู โอ้โห แล้วก็ทางนี้นะคะ นี่ดอกลาเวนเดอร์มี่หายไปแล้วนะคะ ดูครั้งที่แล้วตัดลาเวนเดอร์ออกหมดเลย นึกว่าเขาจะขึ้นมาใหม่นะคะ สรุปแล้วไม่รอดนะคะ ลาเวนเดอร์ไม่รอดนะคะ ปีนี้คงไม่มีลาเวนเดอร์ให้เห็นนะคะ ก็คงต้องไปหาลาเวนเดอร์มาปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตัดเขาซะโกนเลยนะ สรุปแล้วตอนแรกตัดเขาคิดว่าเขาจะขึ้นมาใหม่ สรุปว่าไม่ขึ้นนะคะ เห็นตอตอเห็นไหม เหี่ยวแห้งหมดแล้วนะคะนี่ สรุปแล้วไม่ขึ้นนะคะ เสียดายมากๆเลย